จัดอันดับความรวยอำนาจเมตตา สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูใบหน้าคนรวยนะคะ สังเกตที่ใบหูนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ แต่ท่านทักษิณนะคะ ท่านหน้าเหมือนพระแม่กวนอิมมากนะคะ มีความเมตตาจะเห็นหน้าท่านแววตาของท่านนะคะ ตาของท่านจะมีความเมตตาโดยเฉพาะตาด้านขวามือ ซ้ายมือหน้าจอนะคะ ปาก จมูก ใบหน้าท่านอิ่มเหมือน โอเค เหมือนพระโพธิสัตว์กวนอิม ส่วนอันนี้แจ็คหม่านะคะ สังเกตไม่ยากนะคะ สังเกตใบหูนะคะ ก็เป็นคนรวยอีกคนนึงนะคะ ที่รูปร่างคล้ายคุณทักษิณแต่แววตาไม่เหมือน ปาก จมูกไม่เหมือนนะคะ แต่ตาข้างขวา ขวามือหน้าจอนะคะ ฟ้องได้เลยนะคะ ว่าเป็นแววตาที่เป็นคนจริงจังมากนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ มีบารมี แววตาก็คล้ายแจ็คหม่านะคะ แล้วก็ตรงข้างจมูกนะคะ มีร่องแถบเดียวกับแจ็คหม่าที่ลึกนะคะ ข้างหนึ่ง แล้วก็มีแววตา แล้วก็หน้าผากก็จะมีเหมือนเป็นร่องนิดๆนะคะ บ่งบอกตรงกลางหน้าผากนะคะ คล้ายแจ็คหม่า ก็เป็นคนที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตาข้างซ้ายก็เหมือนคล้ายแจ็คหม่านะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังประมาณนี้นะคะ เรียกว่าจัดอันดับคนรวยและคนมีอำนาจนะคะ